จะตั้งความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ ถึงจะเกิดการบีทาอันยิ่งใหญ่นานับประการ เช่น ให้ละทิ้งสัทธรรมปุณฑริกสูตร และคาดหวังชีวิตในชาติหน้า โดยติดตามพระสูตร เช่น อมิตายุละทยานสูตร แล้วจะยกตำแหน่งของประเทศญี่ปุ่นให้ หรือถ้าไม่สวดท่องชื่ออมิตาพุทธะแล้ว จะตัดศีรษะของบิดามารดาก็ตาม หากไม่ใช่เป็นกรณีที่คำสอนของอาตมาถูกผู้มีปัญญามาลบล้างได้แล้ว ก็ไม่ต้องฟังการบีทาอันยิ่งใหญ่ใดๆ ล้วนเป็นเพียงผงธุลีในสายลม อาตมาจะเป็นเสาหลักของประเทศญี่ปุ่น อาตมาจะเป็นดวงตาของประเทศญี่ปุ่น อาตมาจะเป็นเรือลำใหญ่ของประเทศญี่ปุ่น และอื่นๆที่ปฏิญาณไว้จะไม่มีวันทำลายได้ ธรรมนิพนธ์หน้า สองร้อยสามสิบสอง ในแง่หนึ่งแล้วข้อความช่วงนี้ของธรรมนิพนธ์เรื่องเปิดดวงตานะครับ ที่เริ่มต้นด้วยคำประกาศของพระนิชิเรนไดโชนินที่ว่าสรุปแล้วนั้นสามารถถือได้ว่าเป็นบ่อเกิดของแรงบันดาลใจที่สำคัญยิ่งประการหนึ่งสำหรับการเผยแผ่ธรรมไพศาลทั่วโลกอันรุ่งโรจน์ในปัจจุบัน ซึ่งจุดนี้เองเราจึงสามารถสรุปได้ว่าพระนิชิเรนไดโชนินคือผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตรที่แท้จริงในสมัยธรรมปลาย ข้าพเจ้าจะขอเริ่มต้นด้วยการทบทวนคร่าวๆถึงคำกล่าวของพระนิชิเรนไดโชนินก่อนที่จะมาถึงข้อความช่วงนี้อันดับแรกในแง่ของโครงสร้างทั้งหมดของธรรมนิพนธ์เรื่องเปิดดวงตา ในข้อความช่วงนี้มีข้อสรุปของคำตอบที่พระนิชิเรนไดโชนินได้อธิบายไว้ค่อนข้างยาวเพื่อตอบข้อสงสัยของประชาชนเกี่ยวกับตัวของท่านที่ว่าท่านคือผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตรที่แท้จริงหรือไม่ ในเมื่อท่านต้องพบกับการบีทาอยู่เสมอและไม่ได้รับการปกป้องคุ้มครองจากเทพธรรมบาลทั้งหลาย ในคำตอบที่มีความยาวเกือบ สี่สิบ หน้า จากย่อหน้าที่สามจนไปถึงจนไปถึงสองบรรทัดแรกของธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษหน้า สองแปดหนึ่ง พระนิชิเรนไดโชนินได้พิจารณาอย่างละเอียดถึงข้อความที่มีอยู่ในพระสูตรต่างๆและยืนยันโดยถี่ถ้วนว่าพฤติกรรมของท่านสอดคล้องตรงตามสัทธรรมปุณฑริกสูตรอย่างแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงข้อความ ยี่สิบ บรรทัดที่กล่าวอยู่ในศัตรูที่กล่าวถึงศัตรูที่เข้มแข็งสามชนิดในบทการชักชวนและยึดถือบทที่ สิบสาม ของสัทธรรมปุณฑริกสูตรแล้ว พระนิชิเรนไดโชนินสรุปได้ว่าเนื่องจากท่านได้เรียกศัตรูที่เข้มแข็งเหล่านี้ออกมาท่านย่อมจะต้อง เป็นผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตรดังที่บรรยายอยู่ในข้อความของพระสูตร ยิ่งกว่านั้นพระนิชิเรนไดชนินยังได้ให้คำอธิบายสมเหตุสมผลจากสามแง่มุม ทำไมผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตรจึงต้องได้รับการบีฑาและไม่ได้รับการปกป้องคุ้มครองจากเทพธรรมบาลทั้งหลายซึ่งท่านได้ให้คำตอบเกี่ยวกับตัวท่านเองอย่างละเอียดโดยอยู่บนพื้นฐานข้อพิสูจน์ทางด้านเอกสารและข้อพิสูจน์ทางด้านเหตุผล แต่ท่านไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้น ทั้งนี้ก็เพราะว่าความหลงผิดขั้นพื้นฐานที่มีอยู่ในจิตใจของประชาชนทั่วไปและในหมู่ลูกศิษย์ของท่านซึ่งก่อให้เกิดความสงสัยเกี่ยวกับตัวท่าน ยังไม่ได้ถูกขจัดออกไปอย่างหมดจดความหลงผิดขั้นพื้นฐานนี้สรุปแล้วก็คือความไม่รู้เกี่ยวกับการดูหมิ่นธรรมและสิ่งนี้เองคือรากฐานแห่งความสงสัยของประชาชนที่มีต่อผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตร ดังที่ข้าพเจ้าได้กล่าวไปเมื่อคราวที่แล้วว่าผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตรในสมัยธรรมปายมีหน้าที่ต้องต่อสู้กับความชั่วขั้นพื้นฐานของการดูหมิ่นธรรมแต่ประชาชนคนโง่ก็ไม่สามารถเข้าใจความหมายของการต่อสู้นี้แม้ว่าสัทธรรมปุณฑริกสูตรจะมีทำนายไว้ว่าผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตรจะพบกับการบีฑาอันยิ่งใหญ่ในสมัยธรรมปาย และแม้ว่าพระนิชิเรนไดชนินจะอธิบายไว้อย่างชัดเจนและสมเหตุสมผลถึงเหตุผลที่ไม่ได้รับการปกป้องคุ้มครองจากเทพเทพธรรมบาลแต่ประชาชนก็ยังไม่สามารถอย่างรู้ถึงเหตุผลที่ท่านยังคงออกไปต่อสู้กับการดูหมิ่นธรรมและเผชิญกับความยากลำบากแสนสาหัสด้วยเหตุนี้พระนิชิเรนไดชนินจึงสื่อเรื่องปณิธานของท่านเองและเปิดเผยถึงสภาพชีวิตของท่านในฐานะผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตร ผู้ซึ่งต่อสู้กับการดูหมิ่น ก่อนหน้าข้อความนี้พระนิชิเรนไดชนินพยายามให้ความกระจ่าง ต่อข้อสงสัยของประชาชนด้วยคำอธิบายที่มีพื้นฐานอยู่บนข้อพิสูจน์ทางด้านเอกสารและข้อพิสูจน์ทางด้านเหตุผลแต่ในที่นี้ท่านพยายามตีแตกต่อความหลงผิดขั้นพื้นฐานที่มีอยู่จิตใจที่มีอยู่ในจิตใจของประชาชน โดยหยิบยกวิธีการดำเนินชีวิตของท่าน เองที่ตั้งมั่นปณิธานที่ไม่หวั่นไหวในแง่หนึ่งแล้วเราสามารถเห็นได้ว่าข้อความช่วงนี้เหมือนหนึ่งเสียงคำรามแห่งความเมตตากรุณาของราชสีห์ซึ่งมุ่งหมาย ที่จะยกระดับสภาพชีวิตและ ทำให้ชีวิตของประชาชนทั้งหลายสะอาดบริสุทธิ์นอกจากนั้นในข้อความช่วงนี้ พระนิชิเรนไดชนินยังได้สอนว่าจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้โดยยึดถือปณิธานก็คือหัวใจของผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตรในที่นี้ท่านได้แสดงให้เห็นเองนอกเหนือจากข้อพิสูจน์ทางด้านเอกสารและข้อพิสูจน์ทางด้านเหตุผลข้อพิสูจน์ทั้งหมดจึงมีความพร้อม จิตวิญญาณของผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตรที่เป็นตัวตนของท่านเอง พระนิชิเรนไดโชนินเริ่มด้วยคำพูดที่ว่าสรุปแล้วท่านได้ส่งสัญญาณว่าแม้ท่านจะให้คำอธิบายต่างๆนานาถึงการที่ผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตรต้องพบกับการบีทาก็ตาม บัดนี้ท่านกำลังจะพูดถึงเรื่องที่สำคัญที่สุด จากนั้นท่านก็ประกาศว่า เทวดาจะทอดทิ้งพบกับความยากลำบากทั้งหลายก็ยินดีขออุทิศร่างกายและชีวิต ซึ่งหมายความว่าช่างเถอะ ถ้าเทวดาจะทอดทิ้งอาตมา อาตมาพบ จะต้องพบกับการบีทา ก็ให้เป็นไปตามนั้น ความปรารถนาประการหนึ่งเดียวของอาตมาก็คือ ขอถวายชีวิตให้การต่อสู้ในครั้งนี้ ในข้อความนี้พระนิชิเรนไดโชนินเปิดเผยสภาพชีวิตที่ยิ่งใหญ่ของท่าน ซึ่งอยู่เหนือข้อสงสัยและคำวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนทั่วไป แม้กระทั่งลูกศิษย์ของท่าน เรื่องนี้แสดงถึงความตั้งใจลึกซึ้ง ของท่านในฐานะผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตรที่ก้าว ข้ามความปรารถนาที่อยากได้รับการปกป้องคุ้มครองจากเทพธรรมบาล หรือความปรารถนาที่จะหลุดพ้นจากความยากลำบาก ตามวิสัยทัศน์มนุษย์ ทั้งหมดที่พระนิชิเรนไดโชนินคำนึงก็คือมีเรื่องที่สำคัญยิ่งกว่าการได้รับการปกป้องคุ้มครองจากเทพธรรมบาลหรือไม่ ซึ่ง เป็นเรื่องที่จะต้องถวายชีวิตทำให้สำเร็จลุล่วงให้ได้ไม่ว่าจะพบกับความยากลำบากหนักหนาเพียงใด สิ่งนั้นก็คือการบรรลุพุทธภาวะของประชาชนทั้งหลายที่เป็นความดีงามสูงสุด ซึ่งเป็นปณิธานอันยิ่งใหญ่ที่พระสักยมุนีพุทธ ทรงประกาศอยู่ในสัทธรรมปุณฑริกสูตร ซึ่งก็คือการเผยแผ่ธรรมไพศาลที่ทำให้ปณิธานสำเร็จเป็นจริงนั่นเอง นี่คือสิ่งที่พระนิชิเรนไดโชนินต่อสู้เพื่อให้ได้รับผลสำเร็จ อันเป็นความปรารถนาที่อยู่ เหนือความสนใจและความยึดติด เกาะกลุ่มประชาชนในสังคมรวมถึงลูกศิษย์ของท่าน ผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตรเป็นคนที่ใจสู้ ซึ่งเอาปณิธานที่ยิ่งใหญ่ของพระพุทธมาเป็นของตน และต่อสู้ท่ามกลางอุปสรรคทุกรูปแบบเพื่อบรรลุเป้าหมายในยุคสมัยที่ชั่วร้ายภายหลังที่พระพุทธองค์เสด็จปรินิพพาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคชั่วแห่งสมัยธรรมปลาย ถ้าเราไม่เผยแผ่นำเมียวโฮเลงเงเคียวซึ่งเป็นหัวใจของสัทธรรมปุณฑริกสูตรและเป็นคำสอนเพื่อให้ประชาชนบรรลุพุทธภาวะแล้ว เราก็ไม่อาจทำให้ปณิธานที่ยิ่งใหญ่นี้บรรลุผลสำเร็จ เมียวโฮเลงเงเคียวเป็นคำสอนแห่งจิตใจ เกี่ยวกับแก่นสารและการทำงานภายในชีวิต การดูหมิ่นสัทธรรมปุณฑริกสูตรที่ทำให้จิตใจ ของประชาชนที่ไม่เชื่อต่อสัทธรรมปุณฑริกสูตรเป็นปัจจัยชั่วที่ทำให้ประชาชนถอยห่างจากการบรรลุพุทธภาวะ อีกทั้งยังเป็นศัตรูในแง่ที่ขัดขวางการบรรลุปณิธานที่ยิ่งใหญ่ของพระพุทธฉะนั้นผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตรในสมัยธรรมปลายจึงต้องเป็นผู้ที่ต่อสู้กับการดูหมิ่นธรรม ในพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน ปณิธานเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลเป็นการแสดงออกถึงจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ ของผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตรและนี่คือเหตุผลที่พระนิชิเรนไดโชนินอธิบายถึงปณิธานของท่านในฐานะผู้ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตรอยู่ในข้อความตอนนี้ ของธรรมนิพนธ์เรื่องเปิดดวงตา การไม่ท้อถอยคือแก่นสารของความศรัทธา ถ้าเช่นนั้นในการดำเนินชีวิตที่อุทิศต่อปณิธานนี้อะไร คือข้อแม้สำคัญที่สุดที่จะขาดไม่ได้ นั่นก็คือจิตใจที่ไม่ท้อถอยนั่นเอง ปณิธานที่จะสามารถเป็นปณิธานที่แท้จริงได้ก็ต่อเมื่อเรายึดมั่นและต่อสู้ตลอดชั่วชีวิต ให้สามารถบรรลุผลสำเร็จได้ เพราะเหตุนี้จิตใจที่ไม่ท้อถอยจึงมีความสำคัญมาก นี่คือสิ่งที่พระนิชิเรนไดโชนินสอนอยู่ในข้อความต่อไปที่ว่า สารีบุตรได้บำเพ็ญเพียรโพธิสัตว์มรรคหกสิบกัป แต่ก็ต้องถอยศรัทธาเพราะไม่สามารถอดทนต่อความทุกข์ทรมานแสนสาหัสจากพราหมณ์ที่ขอดวงตาในบรรดาผู้ที่ได้รับเมล็ดพุทธะในสมัยกาลนาน หรือผู้ที่ได้รับเมล็ดพุทธะจากพระโอรสของพระ มหาอภิญชยายานาภิ ขุพุทธะนั้น ผู้ที่ ทิ้งเมล็ดพุทธะและตกอยู่ในนรกเป็นเวลา ยาวนาน สามพัน ทุลีกัปและห้าร้อยทุลีกัป ก็เพราะติดตามอกัลยาณมิตรนั่นเอง ไม่ว่าจะได้รับการ ยุ ยั่วยุจากเรื่องดี หรือถูกความชั่วคุกคามหากละทิ้งสัตตัมปุณฑริกสูตรแล้ว ก็จะต้องเป็นกรรมของโลกนรก สิ่งที่สำคัญที่สุดในความศรัทธาก็คือจิตใจที่ไม่ท้อถอย เราจะต้องไม่ท้อถอยทั้ง ทางกายวาจาและใจจงอย่าสูญสิ้นจิตวิญญาณที่ต่อสู้ไปตราบเท่าที่มีชีวิตอยู่ นี่คือแก่นสารของพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน และเป็นหัวใจของสมาคมโซคา ในธรรมนิพนธ์เรื่องเปิดดวงตา เมื่อพระนิชิเรนไดโชนินหวนคิดถึงตอนที่ท่านก่อตั้งคำสอน ท่านได้ย้ำอีกครั้ง ถึงปณิธานในจิตใจของท่านที่จะเริ่มต่อสู้เพื่อเผยแผ่ธรรมะ โดยตระหนักถึงผลที่จะตามมาว่าอาตมามีปณิธานที่จะปลูกเร้าโพธิจิตอันเข้มแข็งเพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ และ จะภาคเพียรโดยไม่ย่อท้อ